พี่ลายช้างพวกนี้นะคะหนูบอกก่อนว่ามันมีหลายเกรดนะของจีนน่ะทุน50กว่าบาทเองค่ะของจีนน่ะแต่ของเราเนี่ย
เอา
เกือบ 200
วันที่มีประเด็นมาก่อนวันที่มีประเด็นเนี่ยตัวไหนคะ
อ่ะ อ๋อมังกรกับกางเกง
วันที่มีประเด็นคือเสื้อตัวนี้ใช่ไหมคะเสื้อตัวนี้ขายราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ 600 ค่ะ
600ในวันนั้นติดป้ายแจ้งราคาไหมคะ
เออ เนี่ยหนูก็ติดไว้เนี่ย
วันนั้น
วันนั้น
วันเกิดเหตุ
ไม่ได้ติดไม่
วันเกิดเหตุ
ไม่ได้ติด
ติดป้ายแจ้งราคาไหมคะ
ไม่แต่ว่าถ้าหนูบอกต่างชาติหนูจะบอกเยอะกว่านี้นะแต่คราวนี้เราก็เห็นว่าเขาเป็นดังมาหนูก็ขายราคาเรื่อยๆแต่ผักนะคะ
ไม่ได้ติด ตกลงอันนี้ขายเขาไปเท่าไหร่คะตัวละ600 เขาซื้อไปตัวละ 600อ๋อ
600 ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็กางเกงเนี่ย 400
ป้ายก็ไม่ได้ติดเนาะ
ค่ะแต่เราก็ไม่บอกแขกพี่อย่างเราติดราคาแต่ตัวเนี่ยมันไม่ได้เพราะแขกเขาต่อเยอะอย่างรู้ว่าเป็นแขกต่างชาตินะหนูบอก600เนี่ยเขาจะต่อหนูแค่เนี้ยหรือ100เดียว
ค่ะ ขอกางเกงวันเกิดเหตุด้วยค่ะ กางเกงวันที่
เกง
มีประเด็นวันเกิดเหตุ
อันนี้กางเกงลายช้าง
พี่ไปเห็น
อันนี้ในกางเกงอันนี้ค่ะ เนี่ยแล้วดูสิของเราอ่ะ
โจ อ๋อ กางเกงตัว
ก้นก็ใหญ่
อัน
อย่างถูกก็มี
นี้คือตัวที่เกิดเหตุเนาะ
อ๋อใช่แบบเนี้ย
เอาแบบนี้ลายนี้สีนี้เลย
แต่เขาเอาสีไหน อ๋อไอ้ลายนี้มันหนูไม่ทราบว่าลายไหนนะแต่เขาเอากางเกงนี้ไปแต่เสื้อแบบนี้
อ๋อเขาเอา แล้วอันนี้คือขายเท่าไหร่คะ
ขายเขา400
ขายเขา 400ติดป้ายราคาไหมคะ
ใช่ ไม่ได้ปิดค่ะวันนั้นตอนนั้นไม่ได้ติดบอกตรงๆเลยนะ
อ๋อก็คือทั้งร้านเนี่ยไม่ได้ติดเลย
ไม่ได้ติดค่ะ
โอเค
หนูจะบอกตรงๆไปเลยนะหนูจะไม่นั่น
แล้วทีนี้ทราบไหมคะว่าหนึ่งการไม่ติดป้ายแสดงราคาเนี่ยมันเป็นความผิดทางข้อกฎหมาย
อ๋อ
ทราบไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ กฎหมายข้อแรกที่ฝ่าฝืนก็คือเรื่องของการไม่ปิดป้ายแสดงราคานะคะอันนี้คือมีอัตราโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ
ได้
เดี๋ยววันนี้ต้องปรับเลยนะคะ
ปรับเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวถามท่านหัวหน้าดุลพินิจท่านหัวหน้าอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของการจำหน่ายสินค้าราคาแพงมาตรา 29 พรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะคะในส่วนตรงนี้เนี่ยทางคนซื้อเขามีการต่อรองแล้วเขาบอกว่าแพงใช่ไหมคะ ทางมีประเด็นของราคาสินค้าแพงเนี่ยทางสำนักงานพาณิชย์เนี่ย จะต้องเชิญทางร้านเนี่ยไปให้ข้อเท็จจริงที่สำนักงานนะคะว่ามีค่าใช้จ่าย